นี้นะครับดูความเคลื่อนไหวของทางก้าวไกลกันหน่อยนะครับวันนี้มีการแถลงข่าวจริงๆคือโฟกัสตอนแรกเนี่ยเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับวันนี้แถลงโดยคุณศิริกัญญาตันสกุลนะครับแต่กลายเป็นว่าเนี่ยตอบนักข่าวแล้วก็ยืนยันชัดเจนในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาด้วยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยติดตามกับคุณอโนไทยสกุลทองรายงานสดเข้ามาครับ เชิญครับ
วันนี้เป็นอีกครั้งนะคะที่ทางพรรคก้าวไกลนั้นออกมายืนยันย้ำนะคะว่าตำแหน่งประธานสภานั้นยังคงต้องเป็นของพรรคก้าวไกลโดยอธิบายเหตุผล3เหตุผลด้วยกันที่ได้มีการโพสต์ชี้แจงผ่านทาง Facebook ไปเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ก็ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุผลที่จะต้องมีตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคก้าวไกลนั้นก็เพื่อที่จะให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้เกิดการผลักดันกฎหมายที่ได้มีการหาเสียงไว้รวมไปถึงเพื่อที่จะให้สภาเกิดความโปร่งใสมากที่สุดนะคะโดยมั่นใจและก็เชื่อใจว่าจะสามารถพูดคุยเจรจากับทางพรรคเพื่อไทยได้นะคะและก็มองว่าเพื่อไทยนั้นไม่น่าจะถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลแม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งประธานสภาก็ตามค่ะ โดยในวันนี้นะคะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณศิริกัญญาตันสกุลได้มีการแถลงถึงเหตุผลการที่พรรคก้าวไกลต้องได้ตำแหน่งประธานสภาระบุ3เหตุผลนะคะว่าเพื่อต้องการให้มีการผลักดันกฎหมายให้ได้ตามเสียงที่ได้มีการหาเสียงไว้อย่างรวดเร็วนะคะและเพื่อผลักดันการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้มาจากการเลือกตั้งซึ่งถูกบรรจุไว้ใน MOU ดังนั้นนะคะจึงต้องมีประธานรัฐสภาที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่เพื่อทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงรวมถึงเพื่อผลักดันให้เกิดความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของสภานะคะโดยเฉพาะเรื่องของการถ่ายทอดสดกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้และเพื่อผลักดันการจัดตั้งสภาเยาวชนเพื่อที่จะให้รับฟังเสียงของเยาวชนที่ยังไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแต่ให้เขาได้มีพื้นที่ในการแสดงออก ส่วนกรณีที่ทางพรรคเพื่อไทยโดยนายอดิศรเพียงเกตว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่าพรรคก้าวไกลจะกินรวบไม่ได้และขู่ว่าอาจจะเดินต่อไม่ได้ถ้าไม่มีพรรคเพื่อไทยนั้นนะคะนางสาวศิริกัญญาเนี่ยมองว่าการเจรจาต่อรองก็จะต้องไปพูดคุยกัน แล้วก็ ในเรื่องของพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยจะขอประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแผนนะคะเพราะว่ามีวาระที่จะต้องขับเคลื่อนและเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยมีความหวังในการจัดตั้งรัฐบาลให้ลุล่วงก็คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องไปพูดคุยกันภายหลังและมั่นใจด้วยว่าพรรคเพื่อไทยจะอยู่ร่วมรัฐบาลแม้จะไม่มีตำแหน่งเรื่องของประธานสภาก็ตามค่ะ
ทางพรรคก้าวไกลแล้วก็ยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งของประธานสภาไว้กับพรรคก้าวไกลนะคะเพราะว่านอกเหนือไปจากการที่จะต้องใช้อำนาจของฝ่ายบริหารแล้วเรายังมีอีก3วาระนะคะที่จำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งที่เป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการผลักดันกฎหมายทั้ง45ฉบับของพรรคเพื่อให้ได้ทำตามนโยบายที่ได้หาเสียงเอาไว้รวมถึงกฎหมายของพรรคการเมืองอื่นหรือกฎหมายที่เสนอโดยประชาชนนะคะก็จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะที่ผ่านมา4ปีเราน่าจะเห็นแล้วว่าตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนในการที่จะอำนวยความสะดวกหรือว่าขัดขวางการออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะเราจึงจำเป็นว่าจำเป็นที่จะต้องมีตรงนี้นะคะเพื่อผลักดัน วาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยให้เดินหน้าอย่างราบรื่นนะคะถ้าจะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงต้องมีการประชุมรัฐสภาอีกหลายครั้งนะคะจำเป็นที่จะต้องมีประธานรัฐสภาที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่อยากที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราจึงจะสามารถที่จะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงได้
ส่วนตำแหน่งประธานสภาจะเป็นใครนั้นนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันในพรรคแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปและคิดว่าในพรรคก้าวไกลเองก็มีสสหลายคนที่เหมาะกับตำแหน่งนี้นะคะไม่ใช่จะมาทำหน้าที่เพียงแค่ควบคุมสภาเท่านั้นแต่ว่าจะต้องขับเคลื่อนในเรื่องของการฟื้นฟูประชาธิปไตยด้วยค่ะ ซึ่งทางพรรคก้าวไกลบอกนะคะว่าจะมีการเปิดชื่อตำแหน่งประธานสภาของพรรคก้าวไกลได้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะช่วงเวลาใกล้ๆกับที่มีการเปิดประชุมสภานะคะซึ่ง ในเรื่องของหลังจากกระบวนการหลังจากนี้นะคะทางพรรคก้าวไกลเองก็จะมีการเดินสายพูดคุยเจรจาเพื่อที่จะนำมารวบรวมทำเป็นนโยบายแล้วก็จะต้องพูดคุยกับทางพรรคเพื่อไทยในเรื่องของนโยบายต่างๆด้วยนะคะก่อนที่จะนำไปแถลงต่อสภานะคะแล้วก็เชื่อว่าหลังจากที่กกต.รับรองสสแล้วเนี่ยนะคะการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะทำได้เร็วขึ้นค่ะ